Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
สวัสดีค่ะพบกับช่อง IRDA Studio แล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายค่ะ แล้วตรงนี้เป็นป้ายที่ให้ถ่ายรูปนะคะ พี่ต้องเดินนำหน้าด้วยดิ <laughs>
อ่ะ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 
อันนี้เป็นคนกอดไข่ค่ะ อย่างนี้เลย รักไข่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 อย่างนี้ค่ะแล้วตรงนี้เป็นน้ำพุนะคะ นี่น้ำพุพุ่งอันนี้เป็นป้ายแนะนำทางค่ะ เป็นบ่อน้ำพุนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต้มไข่ค่ะ ทางขึ้นเลย อันนี้เป็นที่ต้มไข่เหมือนกันแต่บ่อใหญ่กว่าค่ะ ตรงนู้นก็เป็นน้ำพุค่ะ ตามมาเลย นี่ตรงนี้เป็นก้อน ตรงนี้เป็นก้อนหินแล้วก็น้ำพุนะคะ มีไม้ด้วย ตรงนี้เป็นป้ายค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามไปตรงป้ายนู่นนะคะ เดี๋ยวเราไปข้ามไป มาดูสิ่งที่พิเศษตรงนี้สิคะ สิ่งพิเศษค่ะ อันนี้เป็นไม้ แล้วก็ก้อนหิน อันนี้ประตูโดราเอมอนไปไหนก็ได้ค่ะ เอ๊ะ เป็นประตูโดราเอมอนนะคะ ตรงตรงนู้นเป็นตะวันตกค่ะ ไปดูที่ออกกำลังกายไหมคะ
ไปดูที่มันแช่เท้าก่อน
ไปดูที่แช่เท้ากันค่ะ
เดินช้า
พี่ต้องเดินตาม ตรงนี้เป็นบ่อที่ไม่ใช่บ่อแช่เท้าค่ะ ตรงนี้เป็นที่นั่งกินอาหาร ที่นั่งกินอาหารหมดเลยค่ะ ต้นไม้แล้วก็ร้านขายของค่ะ นุนเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะคะ
ๆขอโทษนะคะที่ไม่ค่อยมีคลิปน้องติดสอบค่ะ
ขอโทษนะคะที่ไม่ได้มีคลิปหนูติดสอบค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายต่างๆค่ะเดี๋ยว จะพามาดูค่ะ นี่นะคะ ป้ายแผนที่ค่ะ ป้ายแผนที่หมดเลยนะคะ แต่ตรงนี้เขาเป็น ที่แนะนำค่ะ ที่แนะนำแล้วก็ป้ายแผนที่อันสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะป้าย แผนที่
ไปดูนะกินน้ำไปดูวิธีลวกไข่
ไปดูวิธีลวกไข่กันค่ะ อันนี้ก็คือการต้มไข่นะคะ
ไข่ต้ม ไข่ลวกกี่นาที
ไข่ ไข่ลวกสามสิบนาทีค่ะ
สามนาที
เอ้ยสามนาที
ไข่ยางมะตูม
หกถึงห้านาทีค่ะ
ไข่สุก
สิบถึงสิบห้านาทีค่ะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ตรงนี้เป็นที่แช่เท้านะคะ
ไปดูดอกไม้
ตรงนี้ก็อุณหภูมิ ห้าสิบถึงห้าสิบห้านะคะ ไปดูดอกไม้กันค่ะ อันนี้เป็นที่นั่งนะคะ ไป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 ก่อน เป็นที่จับใบไม้ขึ้นมาจากบ่อค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ ทางนี้เป็นศาลาค่ะ บ้านโรงเรียนหนู
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
โรงเรียนหนูเรียกว่าศาลาต้นแก้วค่ะ แม่เรานั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นที่แช่น้ำเหมือนกันค่ะ
เดินช้าๆหน่อย
อันนี้เป็นบ่อบ่อค่ะ ตรงนี้เป็นที่ล้างมือค่ะ อันนี้เป็นที่ทิ้งตะกร้าไข่แล้วก็ขวดน้ำต่างๆค่ะ ตรงนั้นก็เหมือนกันค่ะ
ไปดูต้นไม้ไป
ฮะ
ดูต้นไม้
อ๋อ ไปดูต้นไม้กันค่ะ ถ้าน้องๆเดี๋ยวพี่หาน้องหน่อย ถ้าน้องๆถามมาว่า ทำไมพี่ไม่ถ่ายคลิปแบบนี้คะพี่ติดสอบค่ะ เพราะว่าสอบเยอะมากเลยค่ะ ตามเรามากันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่แช่เท้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้นั่ง เอ้า แล้วคนถ่ายจะเดินทำไมล่ะ
ช้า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 
อันนี้อุณหภูมิ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็มีคนแช่เท้าเยอะเลยค่ะ
แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาเย็นแล้ว
แต่ตอนนี้มันเวลมันตอนเย็นแล้วค่ะ คนเริ่มน้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไปเลยค่ะ
เดินช้าๆหน่อย
อันนี้ก็เป็นที่แช่เท้าอัน
เดินไปนี่เลยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลงไป เอาเป็นดูดอกไม้เลย
ไปอีกนู่นเลยค่ะ ดูนู่นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะ <laughs> เป่าได้ <laughs>
ไปเลยไปเดินเดินเดินดูดอกไม้เลย
อันนี้ดอกไม้มันแห้งไปแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ ที่เป็นสีม่วงนะคะ เป่าได้ด้วย <laughs> อันนี้เป็นข้อมูลและการติดต่อค่ะ น้ำพุร้อนค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่สวยแต่ไม่ค่อยมีดอกแล้ว อันนี้เป็นต้น ถ้าเดาน่าจะเป็นต้นมะพร้าวค่ะ ดอกไม้อันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
มันเป็นดอก มีดอกยิบด้วยค่ะ อันนี้ก็ดอกกุหลาบค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ดอกซากุระค่ะ ตกเต็มเลย จะหยิบให้ดูค่ะ โอ๊ย โอ๊ยเห็น ไม่ใช่ดอกค่ะ มันเป็นต้นใบที่เป็นสีชมพูค่ะ
ไปตรงนู้นต่อ
มัน ตรงนี้ก็เป็นดอกสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นดอกเล็กๆเล็กๆนะคะ เราห้ามดึงนะคะ แต่เราจับได้ แบบนี้มันแบบว่านุ่มนะคะ แล้วก็ลองจับดูสิคะ แล้วก็ลองจับดูค่ะ แต่ก็ไม่ยอมค่ะ แต่ก็ไม่อยากออกค่ะ <laughs> มีน้องหมาด้วยค่ะ
อืม
นะหมามาหาฉันอีก เดี๋ยวก่อน
ไปไปไป ไปเลยไปเลย ไปเลย
อันนี้เป็นดอกสีชมพูนะคะ อุ้ย อันนี้เป็นดอกไล่เป็นใบไม้ไล่เฉดสีค่ะ อันนี้ก็ดอกสีส้มค่ะ อันนี้เป็น ดอกสีชมพูอีกแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นดอกสีชมพูหมดเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นดอกเล็กๆที่มันยังไม่ขึ้นมาค่ะ ดอกสีชมพูหมดเลย อ๋อ มีแอบมีสีชมพูอ่อนด้วยค่ะ
เราไปปิดตรงป้ายผู้ร้อนก็ได้น้ำพุร้อน
เดี๋ยวไปปิดตรงป้ายน้ำพุร้อนนะคะ อ๋อเก่งเล่นค่ะ ไปปิดตรงนู้น อันนี้ ก็คือดอกสีม่วงค่ะ อันนี้เป็นดอกสีชมพูนะคะ
ระวังน้ำ
ยาเริ่มเปียกแล้วค่ะ อันนี้เป็นดอก เหมือนดอกตรงนู้นเลยค่ะ ที่มันเป็นคันๆนะคะ เอ้ย อันนี้เป็นดอกมะลินะคะ มะลิ อันนี้ไม่มีดอกค่ะ แต่เป็นต้นไม้เฉยๆนะคะ อันนี้ก็ ที่ดอกเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ดอกเหมือนเดิมเลย ดอกที่อยู่ตรงนู้น ก็อันนี้ก็เป็นดอกสีชมพูค่ะ ดอกมะลิ แล้วอันนี้เป็นดอก ดอกที่ มีต้นขาวๆมีต้นหนามค่ะ ตรงนู้นเป็นทุ่งดอกข้าวโพดค่ะ
อืม
อันนี้เป็นดอกทานตะวันค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกสีชมพูทั่วไปค่ะ แต่ดอกทานตะวันเราไม่เคยเห็นเลยค่ะ เรารีบไปดีกว่าค่ะ มันมีผึ้งค่ะ
นั่นน่ะ
ตรงนี้ก็ป้ายน้ำพุร้อนสันกำแพง นะคะ ดอกไม้เต็มเลย แล้วคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ